โดน
ช่างอะไรเขาเขานั่งตีหน้าบ้าน พูดถึงเขา
แต่ออกตัวว่าสั้นแต่ว่าเวลาขับไปดังกรอกกรอกกรอกขึ้นเม็ดขึ้นมาสุดเนี่ย พอเอากระแทกปุ๊บวิ่งปั๊บเลย
แต่พามันย้อนมั้งมันปาดอุปาปุกษามาหรือเปล่า
ฮะ เมื่อนมาคำคำผมไปรับเจใจมาเจ้าปิดร้านอ่ะผมเนี่ย คุณแพนเหรอใช่
นี่ว่าถามให้ด้วย แล้วงานกับปิดเท่านั้นแหล้ว บนล่อไปเนี่ยบอกตรง
อยากอายคนอย่างนี้เอ็มบีเอารถกูคือดับมาเข็นมาอย่างดีเด้
นะ
ว่ามันหัวเทียนบ่นางไอ้น้ำมันเบิด โอ้ยอายใช่ไหมเลย
วางยาเจ้าของ วางยาเจ้าของอ่ะ
โอ้ยขี่จนหมดไอ้น้ำมันหมดเนาะ ให้ผมจับจับไอ้นี่ให้ไหม
บ่
จับถ่ายให้ไหม
บ่ต้องดอกตั้งไว้หั่นล่ะ เบิ่งไว้วิธีกดขอบอ่ะเบิ่งไว้
ถ้าขอบลงได้ก็สบายแล้วเนาะ
เนี่ยไม่ต้องยากอะไร แม่นว่า
แต่ว่าคนบ่ฮู้สูตรงัดออกเลยเด้ งัดยากขนาดเลยแข็งจนขอบเสียก็มีเด้
งัดบ่ได้ดอก ขนาดเครื่องใหญ่มันยังต้องกดดังปังปังไปเห็น แต่แนวหนีบมันน่ะเห็นไหมเขากดขอบ รอลื่นมันก่อน หน่อยนึง เนี่ยพอมีน้ำมันรอลื่นแล้วเขาก็ งัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสียวนี่ไม่เจ้าอยู่
อันไหน
นี่ฟองน้ำแผ่นบักแง่เด้
นานา
เออบ่หนาปานใดครับ
เอาสีดำถ้าเยามา
สีดำสีดำมี
เดี๋ยวสิ อันนี้มันมาน้ำเครื่อง
สีม่วงเอ้ยสีม่วงก็บ่เอาบ่
สีม่วงก็ได้
ปัก ปัก
ท่านได้เกาะเลย อ่ะบโดนอีก ลงละ
เนี่ยคันลงขอบได้นี่สบายเลย
ลงลงปุ๊บเลยรู้สึกเลย
เออ ไว้กับแม่นผู้ว่านั่นนี่เขางัดเลยเด้ผมก็งัดเลยแหละผม
อืม
บัดนี้งัดบัดนี้เวลาไล่นี่ขอบเสียหมด
อืม โยกกันออกเหยียบไว้ เห็นบ่วะ เห็นอยู่นะ แต่บนความสูงกันนะความสูงได้ไหม
ผมมาตามไปมั้ง
เอาขึ้นเอาขึ้นอีก เอาไปเลย <coughs> ไปไทย เดี๋ยววันนี้ผมให้ลูกมือผมนะครับมาช่วย เปลี่ยนยางนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ มาช่วยถอดยางแล้วกันปรับเอาลงอีกลงอีกสูงเกิน ประมาณเออพอพอ ร้อยน้อยหนึ่ง นี่คือการปรับระดับความสูงนะครับ ในเครื่องถอดยาง ล็อกให้อยู่ โอเค เบื้องต้น
เอาผมจะจำได้ป่ะล่ะ
ทำได้งัดเลยเดี๋ยว เอาอันเดียวพอเล็กอะ บอข้างในสิครับ งานอีกด้านหนึ่ง
เนี่ย
เออนั่นแหละ ด้านใน โดนล้อรถเขาสิ นี่นะครับนี่ก็ไม่เคยงัด จำไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เก่งงานไม่ได้กลับไปย้อนดูคลิปหน่อยดิ
เอางัดขึ้นมา เออ เอาเล็กออกนี่โอเคพอ หมุนไปทางเดียว ระวังรถไปรถทะเบียนรถเขาขยับออกมาก็ได้เอาหมุนเลย นี่นะ หมุนฐานนี่ก็ได้หมุนฐานนั่นก็ได้ เลื่อนออกมาอีกหมุนรอบตัวไปได้
ผลไหม
อ่าพ้นอยู่โอเครุดละ เอาอีกสั้นหนึ่ง
ครับนะครับ ไอพี่ลืม
เอานี่ขึ้นมาก่อน
ต้อง
ทีละชั้นอย่าให้โดนหลอกเขา
เฮ้ย
งัดขึ้นมา
ผมก็ลืมว่ะ
งัดตัวล่างขึ้นมาป่ะเนี่ย นะเขา เคยงัดอยู่ครั้งเดียวแต่ตอนนี้เขาจำไม่ได้ เฮ้ยตอนไหนตรงเหลืองๆสิครับ นี่บอลเหลืองๆนี่ เออนี่นะ ฝึกลงมือนะครับฝึก ฝึกลงมือ อ่ะอันนั้น เดี๋ยวมันจะหมุนตามเราจะบอกวิธี
กดใช่ไหม
บอบอบออยู่เฉยๆก่อน เอาผ่ายัดในร่องนี่นะน้อยหนึ่ง เอาบาหาหน่อยๆแย่ลง มันจะดึงไว้มันจะโบแลนนำ
นี่คือสูตรใหม่ครับ
โอ เดี๋ยวนะโอเคอ่ะเอาหมุนด้วยทีนี้หมุนเลย เห็นไหมมันโบแลนตามอีเห็นไหม ดึงน้อยนึงช่วงหนึ่งไม่ตึงช่วงนี้น้อยเดียว เรียบร้อยนะเรียบร้อยวิธีถอดยางนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะง่ายๆ โอเคนี่แหละตามนี้นะครับวันนี้วันนี้ พี่เขามาทำดิสเบรกหลังนะครับ ก็ถ่ายให้ดูการถอดยางประมาณเท่านี้นะใครสนใจเครื่องถอดยางก็ทักมาได้นะเครื่องถอดยางตัวนี้สามารถถอดรถยนต์รถกระบะได้นะครับถอดได้ไม่ยากเลยนั่งถอดคนเดียวได้สบายๆนะครับใครสนใจเนี่ยลองเข้าไปดูในคลิปก่อนนะ รีวิวในคลิปนะครับ บัวเนฟนี่นี่แหละเนฟไปทั้งกันเนฟไปน้ำกันนั่นแหละเสียบ
ผมยันเจ้ายางตีไหม
บอสเสียบไปน้ำกันได้ไหมเสียบเสียบหัวไป เห็นไหม นี่อันนี้ไม่ได้ทำสีนะเอานี้ไว้ใช้เองแหละนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาดูดิสเบรกหลังนะครับของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับเป็นของ เรารถป้ายเหลืองนะครับผมนี่นะ ก็ทำได้ประมาณนี้นะแล้วก็ล้อไม่มีฝืดนะครับ งานทุกชิ้นทำไปรับประกันนะครับผมถ้าใครทำไปแล้วมีปัญหามาแก้ที่ร้านได้นะผมรับแก้นะครับนี่ นะไม่มีฝืดแน่นอนนะครับออกจากร้านไปไม่มีฝืดแน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ทำการลองบูทนะเอาเม็ด นี่แหละ เป็นปั๊มเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับแล้วก็เป็นสาย สายดำสายดำสายถักนี่แหละแต่ว่าเป็นสายดำนะ แล้วก็เป็นปั๊มบน ของ อาร์ ซี บี นะครับ อาร์ ซี บี แบบนี้นะ นี่รถจะเป็นสไตล์อย่างนี้ อืม นี่มาด้านหลังด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับล้อสีทองนะรถสีดำนะครับใครสนใจงานดิสเบรกหลังก็แวะมาได้นะครับ เบรกลากล้อดีแน่นอนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็พี่เขาได้ล้อล้อที่ร้านไปด้วยนะครับล้อที่ร้านเนี่ยมีมียางแบบ ยางดีๆแบบนี้มีไม่ค่อยบ่อยนะครับก็จะ นานๆจะมีทีหนึ่งนะยางดีๆดอกเยอะๆนะครับพี่ก็เอาติดมือไปด้วยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับดิสเบรกหลังนะดิสเบรกหลัง นี่นะครับ